เนี่ย
จารย์พงษ์ก็เที่ยวแรก
ที่แรก แต่ว่าหาข้อมูลไปแล้ว
โอ้ ปูก็เที่ยวแรกมันบ่ แต่ว่าหาข้อมูลเรียนเรียบร้อยเนาะ
เออ
โบมีข้องโบมีคาเลยเนาะปานว่าได้มาคนนี้เนาะโอ้
ทำการบ้านมาแล้ว
เหยียบรถไปทางด่วนนะโชเฟอร์
เพื่อเดียวเท่านั้นแหล้วเนี่ย
รถเก๋งร้อยรถตู้ รถนี่แปดสิบ
เก้าร้อยยี่สิบ
รถนี่แปดสิบบ่
โอ้ สมพอสมพอเขาเจ้าอันเฮ็ดไปสร้างแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เฮ็ดถนนเข้าไปหาเลยเนาะ มันก็ซ้ำเอาอึ้งพุ่นละเงินน่ะนะ โอ้
ทางก็ทิพย์เสร็จแล้วเนาะไปก็งับปับงับปับงับปับ
สมพอเขาเจ้าสร้างแหล่งท่องเที่ยวเนาะตรงนั้นตัดถนนเข้าไปหาเลย
ไฟฟ้านะ
ตัวตัวที่จะไปเมืองเฟืองนี่ยังบ่ทันเป็นทางด่วนนะ
เอออันนั้นมันแยกออก มันมันสิโค้งก็ย้อนกลับมานะหน่อยหนึ่งเพื่อน มันก็มีทางเส้นนี้มันก็ถือว่าประหยัดเวลาไปหลายแล้วเนี่ย
เอ้ยว่าเลย
มีมีบอ
อ่านบางอย่าง หินเงือบบ่ สามสิบสองกิโล
หินเฮิบหินเฮิบ
หินเงือบ
บรรยากาศ
หินเงือบ
ใต้ตาเนี่ย
นั่นหรอก
หินเงิบหินเงิบ
หินเงือบ
เอาบัตร
ป้ายไม่ได้ขนาดเป็นป้ายทั้งหลาย
วันนี้ซีรีส์วิวคนในรถมาเนี่ย
เออ
เอาป้ายน้ำได้ไหมป้ายเมืองเรา
รีรีวิวคนในรถบ่บัดนี้
ว่าจะให้อาจารย์มาสัญญาณ ส่ง AirDrop ให้
เด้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  เออ
โอ้บัดนี้มาขี่ทางด่วนเมืองลาวแล้ว
เหยียบอีกซูเฟอร์
เนี่ย
ดีปะเนี่ยโอ้ยเจ็บหลังเจ็บเอวมาก โคตรทางนิ่งดีขนาด
เออหมายทางนั้นเนาะ
ไปเริ่มต้นใหม่บ่อาจารย์ ล้างแค้นเลย มันจะ